สวัสดีครับผมต้าบากี้ครับวันนี้อยู่ที่นัดพบบางใหญ่สาขาสี่แยกบางพูเช่นเคยนะครับก่อนอื่นเลยนะฮะใครที่สนใจรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าไม่เกิน350 cc นะสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยนะครับช่องอธิบายช่องคอมเมนต์นะครับมี ID Line นะฮะเบอร์โทรศัพท์ ID เบอร์เดียวกันเลยนะครับเพิ่มเพื่อนนะฮะแล้วส่ง add ไลน์ผมมาได้เลยนะเดี๋ยวส่งตารางราคาให้สนใจรุ่นไหนเงื่อนไขยังไงนะเดี๋ยวผมเข้าไปตอบให้นะครับโอเคนะฮะวันนี้ผมมีข่าวสารมาแจ้งพี่เพื่อนนะฮะทุกท่านเลยนะเกี่ยวกับคลิก160นี่เป็นตัว ABS ครับ คันด้านหน้าผมนี่เลยคือสีดำนะครับส่วนสีขาวเป็นตัวรองท็อปนะครับมาเทียบกันให้ดูว่ามีความแตกต่างกันยังไงนะก็น่าจะยังจำกันได้หรือบางคนก็จำไม่ได้แล้วว่ามีความแตกต่างกันยังไงนะครับ โอเคนะฮะก่อนหน้านี้ผมเคยแจ้งว่าตัวที่เป็นคลิก160ที่เป็น ABS เนี่ยจะเข้ามาประมาณช่วงต้นปีหน้าก็คือปี 2567 นะฮะแต่นะเงื่อนไขมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะมาเดือนนี้แล้วฮะดีแล้วฮะที่มานะครับมาเดือนนี้แล้ววันนี้ด้วยนะครับมาลงเป็นที่เรียบร้อยนะฮะอันนี้คือตัว ABS นะครับ นี่เลยนะฮะคลิก160 ABS นะฮะจานด้านหน้าจะเป็น ขีดขีดแบบนี้ที่เป็นช่องๆนะฮะ ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับแล้วก็มีสายนะฮะเซ็นเซอร์วัดตรงนี้เขาเรียกว่าตัว ABS ดูง่ายๆดูจากบังโคลนนะเขียนว่า ABS เลยตรงรุ่นนะครับตัวที่เป็น ABS อธิบายแบบนี้นะฮะ ABS หน้าอย่างเดียวนะครับเป็นดิสเบรกหน้าส่วนด้านหลังก็เป็นดิสเบรกหลังธรรมดา นะครับอันนี้นะอันนี้คือตัวท็อป นะครับตัวท็อป ABS อันนี้คือตัวรองท็อปครับเป็นล้อสีทองเหมือนกันนะฮะแต่ข้างหลังก็จะเป็นดรัมเบรกไม่มีดิสเบรกนะครับส่วนด้านหน้าเป็นดิสเบรกเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าข้างหน้าเนี่ยจะเป็นดิสเบรกธรรมดานะอันนี้คือตัวรองท็อปเป็นตัว combined brake สังเกตได้ง่ายคือ ไม่เขียนตรงบังโคลนหน้าว่า combined brake นะครับหรือ CBS นะถ้าดูจากมุมนี้นะครับ ตัว ABS เนี่ยจานดิสเบรกหน้าเนี่ยนะครับพร้อมกับเซ็นเซอร์นะอยู่ในตัวเดียวกันในจานดิสนะฮะจะใหญ่กว่าตัวที่เป็นจานดิส combined brake นะฮะอันนี้มีข้อแตกต่างนะครับแล้วก็เรื่องของปั๊มลูกสูบเบรกนะฮะของตัว ABS จะเป็นปั๊มสีทองส่วนตัวรองท็อปนะฮะ combined brake จะเป็นตัวสีดำนะครับอันนี้คือปั๊ม combined brake นะครับก็คือ1 pot อันนู้นสีดำ อันนี้สีทองนะครับอันนี้คือความแตกต่างนะฮะ อันนี้คือ ABS ถ้าดูจากด้านหน้าเราดูจากจานดิสแล้วก็คำว่า ABS ได้ตรงที่บังโคลน นะทุกอย่างหน้าตาเหมือนกันเลยนะครับสเปคเครื่องยนต์ทุกอย่างเหมือนกันนะฮะทุกอย่างใส่กันได้หมดนะต่างกันที่ระบบเบรกแค่นั้นนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่ง เรื่องของโลโก้นะฮะตัวคลิก ABS เนี่ยโลโก้จะเป็นสีทองแบบนี้คลิก160นะครับส่วนตัวที่เป็นรองท็อปจะเป็นคลิก160เหมือนกันแต่เป็นโครเมียม อันนี้คือข้อแตกต่างนะครับ ของตัวรถ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งฮะเรื่องของชุดสี ตัวฝาครอบ นะฮะตัวฝาครอบไมล์ ตัวของ ABS เนี่ยนะครับ จะเป็นตัวครอบไมล์ที่เป็นสีละ2ชิ้น แบบนี้อันนี้1ชิ้นพลาสติกด้าน อันนี้1ชิ้นพลาสติกเงา มีโลโก้ Honda ตรงนี้ นะครับ อันนี้คือข้อแตกต่าง ผมจะพามาดูตัวรองท็อปกัน ตัวนี้จะไม่มีฝาครอบ อีกตัวหนึ่งจะเป็นชิ้นงานเดียวแบบดิบๆแบบนี้เลยนะฮะสีดำดิบๆแบบนี้ นะครับจะไม่มีครอบ มาอีกทีหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว ABS เนี่ยก็จะมีความแตกต่างก็จะดูพรีเมียมหน่อย นะครับอันนี้ข้อแตกต่าง นะ ก็จะมีช่องเก็บของชาร์จแบตเตอรี่นะ USB Type A นะครับเป็นกุญแจ keyless นะครับแล้วก็ เรื่องของระบบเบรกก็เป็น ABS อยู่แล้วนะส่วนด้านเนี้ย ปั๊มด้านซ้ายมือคือเบรกหลังคือแยกเลย นะฮะอันนี้คือเป็นปั๊มดิส นะเป็นปั๊มบน อันนี้เบรกหลัง อันนี้เบรกหน้านะครับแยกกัน นะฮะหน้าหลังแต่มี ABS เฉพาะด้านหน้า ABS เนี่ยต้องอธิบายแบบนี้ บางคนก็ยังไม่เข้าใจนะครับ ระบบเบรก ABS ก็คือเป็นระบบป้องกันการล็อกของล้อนะครับป้องกันการล็อกของล้อ นะครับที่มีเซ็นเซอร์จับแบบนี้ เวลาเราขับไปเนี่ยแล้วเราเกิดตกใจบีบเบรกกระทันหันนะกดเบรกหน้าปึ๊ก นะครับสังเกตถ้าเป็น ABS มันจะสู้มือตึ๊กตึ๊กตึ๊กอย่างเงี้ยนะเรื่องของการเบรกนะครับ เนื่องด้วยว่า กล่องควบคุมของตัว ABS เนี่ยนะครับมันสั่งให้ปั๊มเบรกตัวนี้ โดยการเซ็นเซอร์ตัวนี้มันจะตรวจจับเห็นไหมฮะที่เป็น mark mark ซี่ๆแบบนี้ สั่งให้ปั๊มตัวนี้ฮะจับจานดิสแบบจะปล่อยจะปล่อยจะปล่อยแบบนี้เร็วๆนะฮะ เบรกมันจะไม่ได้ล็อกตายนะครับมันจะปล่อยเพื่อให้เราชะลอนะฮะแล้วก็หลบหลีกสิ่งกีดขวางได้นะฮะอันนี้คือระบบเบรก ABS ป้องกันการล็อกของล้อ เห็นไหมครับ พอเข้าใจเนาะเวลาเราเกิดเหตุกระทันหันกดเบรกปุ๊บนะครับเบรกไม่ล็อกถ้าล็อกปุ๊บยังไงฮะถ้าไม่ใช่ ABS ล็อกปุ๊บตีลังกาเลยหรือว่าล้อมันล็อกปุ๊บมันไม่หมุนมันก็สไลด์ล้ม นะฮะอันนี้คือความหมายของ ABS ที่ทำมานะครับรถยนต์เหมือนกันนะฮะทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยที่ขึ้นต้นด้วยว่า ABS ระบบการทำงานเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าเป็น CBS ครับ ตัวนี้ฮะเบรกหน้าแยกครับ แยกอิสระเลยแต่ถ้าเกิดเบรกบีบเบรกข้างซ้ายเนี่ยนะฮะด้านนี้ เบรกหน้านะฮะทำงาน 30% เบรกหลังทำงาน 70% นะเพราะว่าเป็น combine brake เขาเรียกว่าตัวกระจายแรงเบรกแต่ถ้าเกิดว่าเรากดเบรกหน้าอย่างเดียวซึ่งมันแยกอิสระนะฮะกดเบรกหน้าฝั่งนู้นอย่างเดียว นะฝั่งนู้นอย่างเดียว บีบเบรกปุ๊บล็อกเลยครับล้อไม่หมุนหลบหลีกไม่ได้ฮะล้อพับ พอล้อล็อกปุ๊บ แฮนด์พับล้มเลย นี่แหละครับ เขาเรียกว่าถ้าเป็นเบรกธรรมดาเขาถึงได้ทำตัว ABS ขึ้นมา ทีนี้มันก็จะมีเรื่องของการใช้เบรก combine brake คือด้านนี้ จริงๆแล้วเหตุผลเบรกที่ดีที่สุดคือเบรกหน้านะครับจำไว้นะฮะเบรกที่ดีที่สุดคือเบรกหน้านะครับ แต่ก็เป็นเบรกที่อันตรายที่สุดเหมือนกันถ้าเกิดเราใช้งานไม่เป็น นะครับ ทีนี้ทำไมเขาถึงทำ combi brake มาให้เพราะบางคนกลัวที่จะใช้เบรกหน้า อย่างที่ผมบอกนะเวลาเรากดเบรกหน้าปุ๊บตกใจล้อล็อกเลยอันตราย นะครับถ้าไม่ใช่ ABS นะ ถ้าเป็น combi brake เขาถึงทำตัวกระจายแรงเบรกเวลาบีบเบรกข้างซ้ายเนี่ยนะฮะมันจะบีบเบรกหลังมากกว่า เบรกหน้าก็เบรกหลังเนี่ยช่วยชะลอฮะเบรกที่หยุดคือเบรกหน้าเขาก็เลยดึงเบรกหน้ามาช่วยนะฮะแต่ช่วยแบบไม่ให้บีบเต็มที่สังเกตว่าเราบีบเบรกข้างนี้นะครับ เบรกหน้าทำงานด้วยเห็นไหมครับแต่ไม่ได้กดเยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการให้รถหยุดได้สั้นลงเราก็เติมเบรกหน้าเข้าไป อธิบายแบบนี้น่าจะเข้าใจนะครับ โอเคเนาะอันนี้คือความแตกต่างนะครับบางคนไม่เข้าใจนะฮะก็ add ไลน์มาถามบ้างนะถามเรื่องอาการรถอะไรบ้างนะผมก็ตอบทุกคอมเมนต์แหละครับ ตอบทุกคนนะครับช้าเร็วบ้างนะครับมีเวลาก็ไปตอบนะครับอันไหนที่ไลน์มานานโอ้โหคุณต้าไม่ตอบสักทีเลยนะก็ต้องขอโทษด้วยครับบางทีติดประชุมบ้างทำนู่นนี่นั่นบ้างครับแต่ตอบแน่นอน โอเค นะครับเรามาดูส่วนตัวด้านหลังนะครับของฝั่ง ตัว ที่เป็นตัวรองท็อปกันบ้างนะฮะถ้าเกิดเราลองดูมุมนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวดัมเบรกหลังนะฮะที่เป็นตัวรองท็อปนะครับเห็นไหมครับดัมเบรกหลังส่วนตัวนู้นฮะ จะเป็นดิสหลังอันนี้คือความแตกต่างนะสี่ล้อเหมือนกันนะครับสี่ล้อเหมือนกัน นะฮะแต่ความแตกต่างที่ดิสกับไม่ดิสนะฮะดัมเบรกกับตัวดิสหลังนะครับ ABS เป็นดิสหลังอยู่แล้วตัวรองท็อป combi brake เนี่ยเป็นตัวดัมหลัง นี่ครับอันนี้คือความแตกต่าง เรื่องของเครื่องยนต์ทุกอย่างเหมือนกันนะเป็นเครื่อง160เหมือนกันนะครับเครื่อง160เหมือนกัน นะครับล้อหน้าหลังขอบ14หน้าหลังเท่ากัน นะครับรูปทรงหน้าตาเหมือนกันนะครับต่างกันที่ระบบเบรกแล้วก็มีอุปกรณ์เพิ่มเติมนิดหน่อย มีความแตกต่างเรื่องของชุดสีฝาครอบไมค์นะครับแล้วก็ลายสติกเกอร์ที่เป็นคำว่าคลิก160อันนี้คือความแตกต่าง นะครับส่วนตัว U-box ครับ เปิดขึ้นมานะครับก็ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ อัตราการประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 47.6 กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะแทบไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่นะครับ ก็สวยๆเลยนะฮะใส่หมวกได้ โอเค สิ่งหนึ่งนะครับที่ผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ในเรื่องของตัว รุ่นคลิกเนี่ยนะฮะอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะเวลาเราปิดเบาะ กดยากมากเลยฮะ บางคนก็ตีนะฮะ แต่ผมแนะนำแบบนี้ครับมันมีทริคอยู่นะครับ กดตรงมุมนี้ฮะ ตรงมุมนี้ กดแรงนิดนึงฮะอันนี้อยู่แล้วฮะเห็นไหมครับขออนุญาตเปิดก่อนนะฮะ เนื่องด้วยเหตุผลครับ หนึ่งลูกยางใหม่ สองตัวล็อกเบาะมันอยู่ตรงปลายนี้มันถึงต้องได้กดตรงปลาย เห็นไหมครับในตำแหน่งที่ลงตัวล็อกอยู่ตรงนี้แต่ถ้าเกิดเรามากดตรงนี้มันจะไม่ลง ต้องกดมุมตรงปลายนี้เท่านั้นนะอันนี้คือรุ่นนี้ นะครับจริงๆแล้วเป็นคลิก125ก็เป็นเช่นเดียวกันนะครับแม้จะเป็นตระกูลเวฟก็เหมือนกันนะหลังๆมาเนี้ยนะฮะวิธีการนี่คือกดตรงปลายนะฮะล็อกเบาะให้เรียบร้อย ก็จะประมาณนี้นะครับโอเคที่สำคัญเรื่องของราคาครับ ราคาค่าตัวของคลิก160นะครับ ตัว ABS จะอยู่ที่ 72,000 บาทรวมจดทะเบียนพรบให้เอารถออกได้เลยตัวรองท็อปที่เป็นล้อทองนะฮะราคาที่ 65,500 บาทนะครับเอารถออกได้เลยเช่นกันถ้าเกิดว่าเป็นตัวล้อดำนะราคา 65,000 บาทนะครับ มีความแตกต่างกันอยู่นะตัวที่เป็นล้อดำกับล้อทองคอมไบเบรกต่างกัน500ถ้า ABS จะโดดขึ้นมาเลยนะฮะก็จะเป็น 72,000 บาทนะครับซึ่งต่างกันตัวรองท็อปประมาณ 7,000 6,500 7,000 นะครับใครที่สนใจรุ่นไหนนะครับอยากได้คลิกตัว ABS หรือตัวธรรมดานะฮะก็ถือว่า ตามใจชอบเลยเลือกแบบไหนจัดได้เลยนะฮะคลิปนี้อาจจะเป็นทางเลือกนะฮะในการตัดสินใจว่าเราจะเอาตัวไหนดีนะครับผมก็อธิบายให้ประมาณนี้นะฮะเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมใส่ตารางราคาท้ายคลิปแล้วกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ